สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนบ้านหนองฉิม กับผมนายกฤษฎา
ผมนายณัฐพล
วันนี้พวกเราได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการแข่งขันกีฬาโรงเรียนบ้านหนองฉิม ระหว่างที่รอเข้าขบวนการจริง กับผมจะขอทบทวนพิธีการคร่าวๆก่อนนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฉิม ได้มาเป็นประธานในพิธีครั้งนี้ ในเวลา แปดนาฬิกาประธานในพิธีเดินทางมาถึง เวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีขบวนนักกีฬาทุกคณะสีเดินทางเข้าสู่สนามประกอบด้วย สีเขียว สีแดง สีฟ้า และสีชมพูครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าสู่พิธีเปิด นักกีฬาทุกคณะสีรวมธงและเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา และลำดับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองฉิม และกรรมการทุกฝ่ายเข้าแถวหน้ากระดาน ลำดับต่อไปนักกีฬาดีเด่นวิ่งคบเพลิง เข้าสู่สนาม ลำดับต่อไปนักกีฬาอาวุโสปฏิญาณตน
ในเวลา สิบนาฬิกาพิธีกรจะสั่งขบวนพาเหรดทุกสีเพื่อที่จะเดินทางออกจากสนาม ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงพิธีเปิดของนักกีฬาสีเขียว สีแดง สีฟ้า และสีชมพูตามลำดับครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันที่จะมี สาม ชนิดกีฬาได้แก่ ฟุตบอล เซปักตะกร้อ และวอลเลย์บอลครับ
ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านของแต่ละสี ลำดับต่อมาในเวลา สิบหกนาฬิกาจะเป็นพิธีปิดการแข่งขัน เชิญท่านประธานในพิธีกล่าวรายงานเปิดการแข่งขัน เชิญท่านประธานในพิธีมอบรางวัล ให้นักกีฬาและลำดับสุดท้าย เชิญประธานให้โอวาทและเชิญธงชาติ และธงสีลง ในขณะที่ประธานในพิธีเดินมาถึงแล้ว ให้นักกีฬาทั้งหมดยืนตรง
เคารพท่านประธานทั้งหมดตรง ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยครับ ขบวนที่หนึ่งสีเขียว ผู้ถือป้ายนางสาวพรชิตา ผู้ถือธงนายเกรียงไกร ประธานสีนายณัฐวัฒน์ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยครับ ขบวนที่สองสีเหลือง ผู้ถือป้ายนางสาวดาริน ผู้ถือธงนายแตงไทย ประธานสีนางสาวมินตา ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาด้วยครับ ขบวนที่สามสีแดง ผู้ถือป้ายนางสาวข้าวหอม ผู้ถือธงนายสมเกียรติ ประธานสีนายอบเชย ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยครับ ขบวนที่สี่สีชมพู ผู้ถือป้ายนางสาวสุรัตดา ผู้ถือธงนายเมธา ประธานสีนายชัยชนะ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยครับ
ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีการ การเปิดการแข่งขันกีฬาสี บ้านหนองฉิม ขอเชิญนักกีฬา รวมธงและเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอเชิญ ทั้งหมดซ้ายหัน ทั้งหมดขวาหัน
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองฉิม นายธีรเดช วังควิง และคณะกรรมการทุกฝ่ายขอเรียนเชิญครับ ขอเชิญท่านประธานในการจัดการแข่งขัน กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนักกีฬาอาวุโส นายกิตพจน์ ศรีโคตร อดีตนักกีฬาตะกร้อทีมชาติไทย นำกล่าวคำปฏิญาณตนต่อหน้านักกีฬาทุกท่าน ขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณนายกิตพจน์ ศรีโคตร ณ โอกาสนี้ด้วยครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการส่งขบวนนักกีฬาของทุกสี ไปยัง ไปยังประจำจุดที่กำหนดไว้เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดง เปิดการแข่งขันกีฬาสีบ้านหนองฉิม ของนักกีฬาแต่ละคณะสีขอเชิญรับชมได้แล้วครับ การแสดงชุดที่หนึ่งเป็นการแสดงของคณะสีเขียว มาในชุดธีม ชุดหงส์ฟ้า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  ก็จบลงไปแล้วนะครับการแสดงของคณะสีเขียวเป็นการแสดงที่งดงามจริงๆครับ เป็นการ ลาที่พร้อมเพรียงกันทีเดียว ในการแสดงชุดที่สองผมแอบได้ยินข่าวว่าพวกเขาฝึกกันมาเป็นเดือนนะครับคุณเจษฎาครับ ผมตื่นเต้นมากอยากจะรับชมแล้วครับ ต้องรอสักครู่นะครับ
ครับในการแสดงชุดที่สองของคณะสีแดงมาในชุดที่ชื่อว่าฟ้อนกลองยาวครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของคณะสีแดง ผมรู้สึกอยากจะฟ้อนตามเลยครับ ไม่แพ้กับชุดการแสดงที่ผ่านมาเลยครับ
ครับ การแสดงของทุกคณะสีได้จบลงแล้วนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกีฬาทั้งหมดจะมีสามรายการดังนี้ <coughs> รายการที่หนึ่งฟุตบอลชายหญิง รายการที่สองเซปักตะกร้อชายหญิง รายการที่สามวอลเลย์บอลชายหญิง ขอให้นักกีฬาอยู่ตามคณะสีของตัวเองนะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการปิดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนบ้านหนองฉิม ในเวลานี้ขอเรียนเชิญท่านประธานจัดการแข่งขันกล่าวรายงานผลการแข่งขันขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณท่านประธานในการจัดการแข่งขัน ขอขอบคุณครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและคณะกรรมการมอบรางวัลให้แก่นักกีฬาทุกประเภทเรียนเชิญครับ และลำดับสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬาและกล่าวเชิญธง กีฬาลงจากยอดเสาขอเรียนเชิญครับ นักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน นักกีฬาทั้งหมดขวาหัน
ในขณะที่กิจกรรมทั้งหมดก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ทางพิธีกรของเราก็ขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านและทุกภาคส่วนที่ได้ความร่วมมือ ให้ความสำคัญในการเรียนการแข่งขันของกีฬาสีขอบคุณครับ